สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้อง ตอนนี้ 4 โมงพอดีเนาะ ยังแดด แดดฮ้อนๆ แต่พอค่ำมาฟ้าลมเด้ แต่ละมื้อ ตอนนี้บ่าวหมีอยู่หน้าบ้านยายรวย หรือว่าหน้าบ้านสาวหรอยนั่นเองเนาะ หลังจากที่ปิดร้านมาแบบ 2 เดือนพี่น้อง ยังบ่ทันได้เปิดร้าน แต่ว่าปลาเพิ่นกะเห็นว่ายังขายปกติ เดี๋ยวมาดูบ่อปลา บ่อปลานิล ฮะ บ่แม่นนอกแล้วบ่ตัวนั้น อ๋อ สอง สี่ หก แปด 10 10 กว่าโต ปลานิลเพิ่นพี่น้อง ขายเนาะ กิโลละ 100 บาท หลายคนก็ว่าเพิ่นสิเปิดร้านมื้อใด คือปิดเงียบเลย หรือว่าปิดกิจการไปเลยบ่
เอ๊ะ เตรียมเบิดแล้วนะ วันที่ 1 นี่มื้อนี่ คือตำบักหุ่งแถมปลานิลอีก
สรุป ยายรวย ยายรวยกำลังเตรียมของจะเปิดร้านอีกแล้ว
เปิดเป็นทางการเลยบาดนี้
หลังจากที่ปิดมาเหมือน 2 เดือนบ่ น่าสิได้เนาะ
เออ
2 เดือน 2 เดือนกว่า
ปิดกระเทียมไว้ ปอกกระเทียมไว้
สบายดีป้าลุง
ฮะ
ล่าสุดพี่น้อง หลังจากที่ปิดร้านไปประมาณ 2 เดือนนี่แหละ 2 เดือน 2 เดือนกว่า นางสิกลับมาเปิดร้านอีกแล้วจ้า มื้อใดสิเปิดร้านนี่ยายรวย
มื้อฮือ
มื้อฮือ
วันที่ 1
อ๋อ วันที่ 1 มื้ออื่นนะ
เตรียมไว้เบิดอีหยัง
พรุ่งนี้วันที่ 29 วันที่ 1 มื้อฮือ
มาแล้วก็มาที่ซื้อห้ามมากระนอนเอกแรก
อันนี้เตรียมของมื้อเปิดร้านบ่นี่
แม่น
คือเตรียมหลายปานนี้แท้ หืม
เดี๋ยว ขึ้นแล้ว
อันนั้นก็ตากพริกไว้พี่น้อง
60 70 โลพุ้น ซื้อตำกะแถม แล้วก็มีไข่ลูกไข่ปรุง ไอติมถังหนึ่งอีก น้ำอีกจอกหนึ่ง น้ำแข็งเด้
สิเปิดเป็นทางการ
น้ำแข็งก็ 100 จอก
เนาะ ที่ผ่านมานางก็เปิดมาแล้วก็
เออ <laughs> ไอติมถังหนึ่ง
พอเห็นถอนเงินมาวัน 18,000
เปิดมาแล้วบาดที่นี่นางไปทำดัง ทำดังมาใหม่ ทำดังแล้วมันบ่หายเนาะ เป็นเดือนก็บ่หาย ก็เลยไปถอดซิลิโคนออก
ฮัลโหล สบายดีจ้า
แล้วก็เลยอันพอมันหายปกติแล้วก็สิกลับมาขายอีกเนาะ ขายตำทุกอย่าง ตำมั่ว ตำซั่ว ตำมาม่า ตำทะเล ตำมะฮุ่ง ปิ้ง ไข่ลูก ไข่หนึ่ง ไข่ทรงเครื่อง
ไปหาไก่ใช่เนาะ
ปิ้งย่าง
ไปมาซื้อ
ค่อยๆเฮ็ดไปจ้า นางยังบ่แม่นมืออาชีพมาก่อนนะคะ อย่างนางนี่มืออาชีพมาก่อนค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเขาไปเอาปลาแดกอยู่ไสแค่นั้น
โอ้ อยู่ผู้สวรรค์ ผู้มาเป็นกระปิด โล 50 บาท
แต่ว่ามื้อเปิดเห็นว่าเนาะ วันที่ 1 เนาะ สิมีโปรโมชั่นพิเศษหลายอย่างอยู่พี่น้อง
หลายอย่าง
ลดแลกแจกแถมเพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดซื้อตำหนึ่งครกจะแถมปลานิลหนึ่งตัว แล้วก็แจกไอติมฟรี และมีโปรโมชั่นแลกน้ำร้านสาวแสงพร้อม หลายอย่างพี่น้อง
จักไข่ปรุง จักไข่ลูก
ทั้งแจกไข่ลูก ทั้งแจกลูกชิ้น ทั้ง
ไอติมอีก
มีหลายอย่าง ทั้งแจกลดแลกแจกแถม
เขาบ่ฮู้กฎช่างต้องบอก ต้องเว้าใหม่มันยังไง ก็คือซื้อ 100 ก็ได้ทั้งปลาได้ทั้งหยัง ทั้งน้ำ
เออ
ทั้งไข่ลูกไข่ปรุง บ่ฮู้อะไรรายละเอียดนั่น
คันซื้อหลายนะ คันซื้อน้อยมันแถมน้อย
แจกอะไรยังไงแหละ คุณกสิว่าเนาะจ้า ก็คืออยาก
มานั่ง
อยากเสนอพี่น้อง อยากเสนอน้ำมัน อันส้มตำนะพี่น้อง เออ ต้องซื้อส้มตำไปชิมก่อน แล้วจะได้ปลา ได้ของแถม
แต่มาชมมาชม
เออ หลักๆก็คืออยากขายส้มตำ อยากให้ลองชิมส้มตำนะจ๊ะ
อ้าว สรุปอะไรยังไง
มาปกตอ
มีอีหยังแน่มื้องานเปิดน่ะ
ค่ะ อันของแถมน่ะบ่มีปลา
ปลา
ไข่ปรุง ไข่ลูก
ไข่ปรุง ไข่ลูก
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
มีไอติม
แจกไอติมหนึ่งถัง
มีกะแลมแสงจันทร์นะ 100 แก้ว พี่น้อง ปลานิล 70 โล
โอ้ย 100 แก้วก็ 100 คน
ร้อยมันหลายเลย พอเลยเนาะ
สรุปแจกหลายอย่างสละ
บ่แห้งบ่
ซ้ำว่าอันซื้อหนึ่งอย่างเนี่ยก็สิบ่ขาดทุนพี่น้อง ได้หลายๆอย่าง
ก็ได้แถม
ของแถมต้องซื้อของร้านเฮาจังได้
เห็นว่าโปร
ยาแล้วมื้อ
เห็นว่าโปรโมชั่นนะ
แจก
ปลา 70 โลพะนะ บ่ได้น้อยๆ ได้ปลา 70 โล ปลานิล
แต่ว่าต้องซื้อตามมูลค่า 60 บาทกับมูลค่า 100 บาทจึงได้ปลานะพี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องซื้อนะจ๊ะ
โอ้ย ซื้อก็บ่ขาดทุนดอก ซื้อตำอันตำทะเล 60 บาท
ได้ปลาตัวหนึ่ง
ปกติได้กินแต่ส้มตำทะเลนั่นล่ะ และที่แถมปลาอันตัวหนึ่งหรือโลหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมันก็เกือบโลหรือว่าโลพุ้นแหละ
ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ตักไปโลดประมาณนี้
คะกันไป
เนาะ บ่ได้สั่งเนาะ
คะกันไปคือผู้ละโต
ตัวใหญ่กับตัวใหญ่
เพราะว่าปลามันก็บ่ต่ำกว่าครึ่งโลขึ้นไปเนาะ หรือว่าโล หลายคนก็ว่าปิดร้านไปแล้วเหรอ ผ่านมาบ่ฮู้กี่เดือน แต่ว่าก็มีลูกค้ามาถามเด้
ถาม
มื้อนั้นก็ลูกค้าเข้ามา เขาเอามาแวะเบิ่ง เอ้า สรุปบ่เปิดบ่ จังซี่นะ แล้วก็เลยแบบ
เขาบ่ฮู้ เขาก็มาถาม
ก็สิเปิดเป็นทางการ
วันที่ 1 จ้า
อันไหนสิได้กิน จะทำไปโรงเรียนน่ะ วันที่ 1 มันถือกับวันศุกร์ มันก็เบิดพอดี
สิบ่ไปบ่ซะ
เริ่มเปิดขายก็ 8 9 โมงเช้า
เพราะฉะนั้นอันมื้อเปิดงานน่ะพี่น้อง มื้อเปิดร้านน่ะ
ก่อนไป
ก็สิเตรียมของไว้พร้อม เพราะว่าก็สิเตรียมคนตำไว้หลายคน เพราะว่า รองรับลูกค้าหลายเนาะ เขาเจ้าพร้อมมีโปร
สิมาเด้ ตำซอย
พุ่น
คนตักไอติมน่ะแม่นพ่อน้องเมย
อันนี้
วันแล้วเคยกินแล้ว
คนตำก็สิหลายคนนะ แต่เจแหล่พี่น้อง ก็ซอยกัน
และคนบ่ขาดทุนบ่แถมหลายปานนี้ บ่จ้า มีเอื้อยฮักเพิ่นอันจัดโปรให้เปิดร้านใหม่
มีคนอยู่เบื้องหลังค่ะ
ลำพังสิอันมาเปิดร้านซื่อๆ ก็หนักหนาแหละพี่น้อง แต่ว่าอันนี้แหละสาเหตุที่จัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง คือทำโปรโมชั่นให้แนวนั้นแนวนี้ เป็นคนออกแบบออกแผนการให้เนาะ เพราะอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็นการสนับสนุนกะแม่น โปรโมชั่นนี่กะมันมีแถม ก็คือเป็นการสนับสนุนคนในครอบครัวพร้อม คือไอติมกะ คือในคนในครอบครัวบ่าวหมีเนาะ ปลากะจากฮ้านเพิ่นเอง ตำกะจากฮ้านเพิ่นเอง
มาสิเว้า you stop your mouth ก็คือว่าเริ่มเปิดใหม่ก็อยากให้ลูกค้าน่ะมาชิมรสชาติตำหมากหุ่งเนาะ ตำปูปลาร้า ตำปูปลาแดก ตำโคกตำป่าก็ว่าไป คันมันแซ่บแล้วเขาเจ้าก็สิได้มาซื้อใหม่
บ่
คันบ่แซ่บก็หายเงียบไปเลย
อีกอย่าง
นะคะ
อีกอย่างก็เป็นการโปรโมทนั่นเด้ แบบว่าเฮาอันจัดโปรก็เป็นการโปรโมทว่าเปิดร้านแล้วเขาเจ้าสิได้ฮู้เนาะ เขาเจ้าก็สิชวนกันมาที่นี่
มันคือ
แซ่บบ่แซ่บก็อยากลองมาซิมเบิ่ง อยากให้มาซิมเบิ่ง มาสัมผัสด้วยตนเองพี่น้อง ว่าผ่านหรือบ่ผ่าน คันว่าแซ่บก็กลับมาซื้อได้อีกรอบ คันบ่แซ่บก็
เริ่มเก็บความสะอาดแล้วแถวนี้นะ
มื้อแลงอ่ะ
พอยังเหลืออีกมื้อเดียวเนาะ มื้ออื่นวันที่ 29 เตรียมของ เพราะฉะนั้นเตรียมของไว้เนิ่นๆ ของที่ว่าสิมา ว่าง่ายคือบ่แตกต่างกับเราแจกฟรีนั่นแหละ เพราะว่ามันกะซื้ออย่างหนึ่งแต่ว่าแถมสองแถมสาม
มีตรงอ่ะ
ออกแล้ว เครื่องอ่ะ ไปปืดเบื้องนี้มันออก
มันเป็นการสนับสนุนเนาะ
นั่นแหละมันออกแล้ว ออกแล้ว
สนับสนุน
มีอันโปรแจกน้ำซะแสงบ่นี่
แม่น
เออ 100 จอก
จอกกะแลมก็หนึ่งถัง
100 จอก
พังนะ มื้อวันที่ 1 นะ แจกน้ำสาวแสงกัน 100 แก้ว บ่เกี่ยวกับขายได้ตัวนี้ เฉพาะร่วมโปรโมชั่น
แม่น
ปลานิลก็ 70 โล ไอติมนี่ของพ่อน้องทังหรือว่าพ่อน้องทำหรือไปเอาห้านแสง
ของพ่อน้องทำ
พ่อน้องทำ
ถังหนึ่งบ่
แม่น
ของพ่อน้องทำถังหนึ่งไอติมพี่น้อง
ต่างอันอุดหนุนอันแบบครอบครัว
เออ มันก็เป็นการอุดหนุนกะแม่น แล้วก็เป็นการโปรโมทกะแม่นพี่น้อง เป็นการสนับสนุนเนาะ
การโปรโมทรสชาติ ไผได้กินว่าเออแซ่บก็เออ ยามขายเขาก็ซื้อ ยามแจกเขาก็กินหั้นนะ
ปิดมานี่จักเดือนหรือมัน 2 เดือน
2 เดือน
เนาะ
2 เดือน
แท้จริงก็อยากเปิดมาโดนแล้วพี่น้อง เพราะว่าการที่เฮาปิดร้านน่ะ มันก็เสียลูกค้า ลูกค้าก็เที่ยวมาถาม
เที่ยวมา
ถามเมื่อใดก็ปิด ถามเมื่อใดก็ปิด
แค่นั้นเพชรจมูกมันบ่เฮ็ดหัวปอดมันแล้วก็ให้ต่ำจ้า เสียเวลา เวลาไปที่สวยตายเด้ เขาว่าเศร้าแหละ อันดึงเขาบัดนี้ เนื้อมันเริ่มเกิดใหม่นะ รีดเอามาขึ้นมานี่ มันสิคือจมูกเด็กน้อยนี่ แค่นี้พอเขาเสาะเบิดแล้ว มันเป็นเนื้อใหม่แล้วก็บีบขึ้นมา มันสิโด่งขึ้นเอง
เฮาก็บีบมันยังเจ็บ
นี่เฮ็ดอันนี้ขึ้นมาก็ค่อยลูบ
ค่อยลูบ
คือจมูกเด็กน้อย มันกระดูกอ่อน เออ
ปกติก็บ่ได้ว่าจะขายตำอย่างเดียวพี่น้อง ก็มีหลายเมนูอยู่ โอ้ย มีเงินเลย
ลงมา มีเงินลง
ลงไป
ขายอาหาร
ยายรวยก็มีอันพวกปิ้งย่างนำอยู่เนาะ
วันที่ 1 อย่าลืมมากินปลาเด้อ ไอติมน้ำ
อ้าว บ่ได้กินฟรีนะจ๊ะ ต้องซื้อก่อนเนาะ อ่ะ สรุปง่ายๆ โปรโมชั่นก็ต้องซื้อครกหนึ่ง
มากินกระทือเงินมานะ เพื่อได้ตำ
ของร้านเฮาเนาะ ร้านตำเฮาเนาะ
เออ บ่ได้ว่าเฉพาะซื้อตำเนาะ ก็ซื้อหลายอย่างก็สามารถ เฉพาะไอติมนี่ มันอยู่ในโปรหรือว่าแจกฟรี
อยู่ใน
สำหรับไอติมแจกไปโลด
ไอติมมันแจกอยู่ในโปร
เออ เด็กน้อยก็แจกไปโลด
อ๋อ ก็ซ้ำกับการกินฟรีแหละพี่น้อง
ซื้อ 5 บาทก็แถม
ซื้อขนมห่อหนึ่งก็กินฟรี
แต่ต้องซื้อของในห้าง
แต่ต้องซื้อของ ไม่ใช่เดินมาถึงนะคะ ต้องถือเงินมาด้วย 5 บาท 10 บาทขึ้นไป
5 บาทก็ได้เนาะ
10 บาท
5 บาท 10 บาท ก็แถม
แต่ว่าอันนั้นเฉพาะอันขั้นต่ำเด้พี่น้อง แต่ว่าถ้าซื้อตำ 60 บาทขึ้นไปแถมปลาหนึ่งตัว ปลานิล ปลานิลก็โลหนึ่งกับ
ก็ซ้ำขาย
โลละ 100 พอแฮงแล้ว
หมดละ
ซ้ำก็ว่าได้ฟรีหั่นแหละพี่น้อง ได้กินตำพร้อมแล้วก็ได้กินอย่างอื่นพร้อมเด้ บ่ได้แม่นว่าซื้อตำแล้วก็ได้แค่ปลา ได้กินไอติมแจกพร้อม ได้น้ำพร้อม อุ้ยก็คุ้มอยู่ดอกเนาะ เพราะฉะนั้น ข้อยย้านแต่ว่า <coughs> มันมีอันอิหยัง มีโปรแบบเขาเจ้ารับจักคนอ่ะ 70 บ่ เอ้า อัน หรือว่า บ่ คือปลาละ 70 โล
70 โล ถ้าปลา 70 โลนะคะ
70 โลก็เท่า 76
จริงๆ แล้วนะ ปลามันต้องเกินอยู่แล้ว เพราะว่าบางตัวมันบ่ฮอดโล มันก็สิประมาณ 80 โล
อ๋อ มัน เออ มัน
เออ มันตัวน้อยตัวใหญ่
มันบ่แม่นว่าตัวละโลเนาะ
ก็ให้ตัวละคน ตัวละคน บ่แม่นตัวละโล
เออ เข้าใจท่านผู้ชม
เจ้าสิกล้าเป็นบ่ตัวละโล
คนละตัว ไม่ได้ใจ ไม่ได้สั่งกิโล
ไม่ได้คนละโลนะคะ คนละตัว ตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอา
แต่ว่ามันก็บ่มีตัวน้อยเกินดอก ตัวหนึ่งมันก็ตัวใหญ่
มันมี ตัวละโลครึ่งก็มี
ตัวละไม่ต่ำกว่าครึ่งโล
มาตักให้เลย
บ่แม่นตักขึ้นตักลงจนตายกองอยู่ บอกเขาว่าสิเอาตัวใดละ 4 โล ตักขึ้นแล้วคือเอา โลบ่โล
อย่าไปให้เขาเจ้าซี้ เถาะ เขาตักให้เอง
เออ เขา
เออ ไผมาแล้วก็ตักให้ บ่ฮู้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ มันเป็นการ
บ่ ยามขาย
นั้น
เขาตักขึ้นตักลงตายกองอยู่นะ
เฮ็ดจังได๋ซะ เขาบ่อยากได้ 2 โล สมมุติว่าเนาะ เขาเจ้าอยากได้
อ้าว เขาสิฮู้บ่ ข้อยเอาลงมาบ่ ข้อยสิฮู้ ข้อยก็บ่ได้กล้าลง
เขาก็
บ่ได้เอาลงทีละโต
เกล็ดมันหลอน มันหลุน มันก็ตาย
อย่าว่าอะไรพี่น้อง ขายหยังก็เสี่ยงขาดทุนซุมื้อนี้ เอาปลาลงก็แค่ตายตัวหนึ่งสองตัวก็คือทุนหายไปแล้ว
ปลาให้มันไปกิน
ของนี่เตรียมพร้อมหมดแล้วบ่ ลงพร้อมหมดแล้ว
เตรียมพร้อมหมดแล้วจ้า
อาหาร บ่ได้หาโต๊ะหาตั่งมาให้ลูกค้านั่งกินพร้อม
กุ้งปลาหมึก
บ่ หอยหยัง โต๊ะสุดอำมาลานี่ก็เอามาวางอ่ะ เอาเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าอยากนั่งกินตัว
มันเดะอยากจะมีคนนั่ง
แพ็คเพิ่ม
ตอนเช้าบ่ เริ่มตอนเช้าบ่
แพ็คใส่ถุงไว้รอกุ้งหมึกอีหยัง
เออ เริ่มตอนเช้าไป
เปิดร้านทำเอาทำ
เตรียมไว้แล้วเบิดละ
6-7 โมงเช้าไปเปิดร้าน แล้วก็
เตรียมความพร้อมพี่น้อง เพราะว่าอาศัยแบบ
ต้องเตรียมความพร้อมนะ
ต้องหลายคนพร้อม มันสิเฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดบ่ทันอีก บ่จักปลา บ่จักตักไอติม บ่จักตำ บัดนี้ตำมันก็สิหลายคนรอ มันต้องเฮ็ดหลายครก สี่ห้าครกไปพุ้นน่ะ
พ่อน้องเมย แม่น้องเมยเลย
ตัก พ่อน้องเมย์เป็นคนตักกะแลมเนาะ ค่าตักกะแลม 500 บาทจ้า
ค่าตัก
ต่างหาก
หมากซอกหมากถั่วเก็บมาเด้อยายรวย แถวต้นน่ะ ตำ ใครอยู่แต่มีวัตถุดิบติดของเจ้าของพี่น้อง หมากถั่วก็พอได้เก็บหลายอยู่ หมากถั่ว มะเขือเทศ
ซื้อเป็นบางอย่าง บ่ได้ซื้อเป็นบางอย่าง
แต่เขาเจ้าก็นั่นแหละ
นาวแพงๆ นะเขาซื้อ
ห้ามถั่วดินในกระตอไปเอาไปห้าม ได้หม่องลุ่มล่างถ้วยเด้อ
ที่ผ่านมายายรวยก็ขายอยู่
เด้อ
เล็กๆ น้อยๆ มื้อนี้บ่ได้ขายบ่ยายรวย
บ่ได้ขาย
เราออกงานดูแลลูกค้าเราหายแล้วก็เลยให้ปิดเลย
การที่ปิดแบบยาวนานลูกค้าก็สิหายเด้ เขาเจ้าแบบฮู้ว่าเป็นการปิดไปนานเกินเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเปิดจั่งใดก็เลยเป็นการกระตุ้น โปรโมทกลับมาอีกครั้ง
สัตว์ไปนา พอแล้วเหนียวกระแดงเลย ทางเขาเอาออกหลอน มันเหี่ยวเอาออก
ได้มากอกหุ่นนี่ก็ต้นหลายดกอยู่ได้ศูนย์นี่
หมากหุ่งด้วยครับ
นั่นก็พอตัด
ที่เราซื้อมานี่แต่ชวันวัน
นี่มีเงินเลย
โชว์อยู่นี่นะ
มันบ่มี เอาเลยแล้วบ้านเฮา
หมากหุ่งแล้วหันไปใช้หน่วยหนึ่งนั่นนี่หันนะ
แมงงัวจอ
โอ้โคโลอยู่พู เอ้า มันคือหล่น มันลมคืนบ่
มันลม
เด้พู
เมื่อวานนี้
นี่คือจะเอาได้
ก็เตรียมพร้อมหลายอย่างพี่น้องเนาะ แต่ว่าคนนี่ก็
กำลังเป็นหมากน้อย
น่าสิหลายอยู่
แถวนั้นก็
เนาะ
เนาะ เพราะมันมีทั้งแจก
โอ้ย มันก็สิเบิดบ้านนั่นแหละ
ทั้งแถม
ต้องบอกรายละเอียดเด้อ
อย่าว่าแต่เบิดบ้าน
บ้านอื่น ว่าบ่แม่นว่าแจกแจกใด
เขียนลงเฟซ
บ่ เขาเจ้ามาแล้วก็ต้องประกาศ ประกาศให้เขาเจ้าฮู้
ใช่ไหมอำมาลาเจ้า
ละเอียดว่าบ่แม่นว่าเป็นการแจกฟรี
คันบ่แม่นมาแล้ว
จะเป็นการแถม
เอา แล้วก็ปลาเอาตำพี่เบิดบ่แม่นใด ก็คือต้องซื้อก่อนแล้วแจกนู่นแจกนี่
อันนี้ก็ต้มมันแห้งตากแห้ง
บอก
รายละเอียด เอาไปต้ม
บอกก็มีหลายคนจัดแจงเนาะ พอได้ตำแล้วก็ไปโซนนั่น เอาปลา เอาปลาแล้วกินไอติม กินไอติมแล้วไปเอาน้ำ
นั่นเองมันบอกแต่บ้านนะพ้องบุกขึ้นมา
เอาน้ำแสงนี่เขาว่าต้องเอามาตั้งให้พี่ เพราะว่ามันสิได้อันนี้ง่ายว่ะ
มันก็จะคายของมันเลยเนาะ
ขายกันระหว่างช่วงที่แจกนี่นะ
เขาอยากซื้อเขาก็ซื้อ
น้ำ 100 แก้ว
บ่ เขาอยากซื้อเพิ่มมันก็ได้ ก็จังว่ามันจังใกล้กัน
สั่นแหละมาจัดไว้เลย สมมุติ 100 แก้วก็คือส่งใส่ ใส่เหยือกหรือว่าใส่ขวดไว้ แล้วก็ให้คนมาแจกตรงนี้
บ่แม่นให้เขาแล่นลงไปพุ่น เขาบ่ลงไหน
บ้านนี้แล้วมันสิวุ่นผู้เดียวบ้านแสงอ่ะ
แต่ก็เวลาแจกแหละ เขียนใส่เกียร์ละ ให้ลงไปเอาอยู่พุ่น
บ่ เขากำหนดอยู่แล้วว่า 100 แก้ว
แม่น
100 แก้ว เพราะฉะนั้นให้นางส่งไว้ มีชานมโอวัลติน ชาเขียว ชาหยังก็ว่าไป แล้วก็ แล้วให้เขามาแจกตรงนี้เลย
คือก่อน
เอาน้ำแข็งขึ้นมาถังหนึ่งเลย แล้วให้คนซอยแจก มันก็หลายคนซอยกันแหม
คือก่อนไม่ติด
คันอยู่พุ่นบัดนี้นางเพิ่นสิเฮ็ดผู้เดียวอีก
แม่น เพื่อเขาไปถ่าเอาน้ำตำเขาก็สิขายเครื่องเลยพี่น้อง
อยู่ก่อนก็เฮ็ดอันนั้นแหละ แล้วลองเอาอยู่
มันก็โห่ไปโห่มาหั่นเด้ แจกหม่องเดียวจบเลย ต้องไปคุยกับแสง ว่าให้เราเฮ็ดแบบนี้ให้ส่งไว้ น้ำแข็งก็ใส่
ไว้มาโลด
เฮ้ย มีเงินล่ะ
มาหม่องเดียวคือจบ
มันจะง่ายเอาตรงนี้แล้ว เราคือเอาตรงนี้ แก้วก็นับไว้ 100 แก้วสิ น้ำแข็งก็ใส่ถังไว้
100 แก้วก็สองแถวเท่านั้นแหละ
มันก็สิแจกง่าย รอดูวันเปิดงานนะจ๊ะ เนาะ
สิคึกคืนจังเลยเนาะ อันลูกค้าแล้วก็ถามเช้าถามแลง
แต่คิดว่าบ่ต่ำกว่า 100 คน เพราะว่างบวางไว้ก็หลายอยู่พี่น้อง
นับแต่เด็กน้อยขึ้น
กระแลมก็เต็มถัง
เด็กน้อยก็
ไอติมน่ะแจกฟรี ซื้อขนมห่อหนึ่งก็แจกฟรี แต่ว่า
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อ
ปลาแล้วต้องแบบซื้อตำ
ซื้อ 10
แจก ซื้อตำนี่ก็บ่แม่นว่าได้แต่ปลาอย่างเดียวเด้ ได้กินไอติมฟรี แล้วก็ได้น้ำฟรี
กินของฟรี แต่ต้องถือเงินนะคะ
บ่แม่นมื้ออื่น
โอ้
ของฟรี
ฟรียังไงถือเงิน
ของฟรีเผื่อถือเงินเนาะ สรุปฟรีหรือบ่ฟรี
มื้อเฮ้อ บ่แม่นมื้ออื่น
เอาเด็กๆ เขาไปโรงเรียนหมดได้สิได้กินซั่นน่ะ
เลิกโรงเรียนพุ่นเด้อ
แล้ว เขาก็เลิกบ่เบิดดอก
แต่ว่าไอติมถังหนึ่งน่ะบ่ได้น้อยเด้
เพราะว่าเด็กน้อยนักเรียนเขาเลิกโรงเรียนเขามักมากินตำเลยนะพี่น้อง
พอดี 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 มันก็สิเบิดมื้อนั่นล่ะ มันก็บ่ได้ว่ามีแต่เปิดตอนเช้า
แค่นั้น วันที่ 1 บ่เบิดก็ต่อเป็นมื้อใหม่อีกเลยพี่น้อง
เพราะว่าปลา 70 โลเนี่ยบ่ได้น้อยๆ เนาะ
บ่ก็มื้อใหม่อีกจ้ะแหละ
เจ็ดตัวบ่ ไปก่อน คันตัวละโล 7 โล
มันก็บ่ฮอด 70 โตแล้ว เพราะมัน เฮาตักให้แล้วได้ เฮาบ่ได้สั่งเนาะ แต่ถืกโตโลกว่า 2 โลจังซี่ก็มี
แล้วแต่
มันกาบ่ได้ดอก พูดตัวน้อยตัวใหญ่
มีแต่เฮาตักให้เลย เฮาบ่ได้สั่ง
ต่อไปก็เปิดเป็นปกติ
รถแกมา
เอา เจอกันวันที่ 1 พี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ และขอบคุณผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เบื้องหลังเบิดสุขุสุคนเนาะ ว่าจะเป็นการสนับสนุนครอบครัวบ่าวหมีเรื่องหลายๆ อย่างเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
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 รอดูวันที่ 1 มื้อนี้ก็เตรียมของอยู่เบิดมื้อพี่น้อง แกะกระเทียม พริกแห้งก็เด็ดขวัญไว้